น้องก้าวดูถ่ายรูป
อยู่เฉยอยู่เฉย
อย่าชูนิ้วกลาง
บอสดูดิ
อยู่เฉย
นู่นป่าไปทางนู้นหมดแล้ว
อย่าดังอย่าดังอย่าดัง
บอสถ่ายรูปถ่ายรูปชูแต่นิ้วกลางเลย
น้องบอสป่าไปทางนู้นหมดแล้ว
พาไปดูปลาใกล้
ไปหมดแล้วลูก
เอาขึ้นเลยว่ะไอ้คนว่ะ
ขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น รบกวนคนอื่นเขา
ไหนบอกว่าจะมาเล่นน้ำตกเนี่ย
โอ้ ปลานี่มันกินได้ไหม ฮะปลานี่มันกินได้ไหม
ไม่ได้พี่
มันเมาใช่ไหม
กลัววันนั้นที่น้ำตกเอราวัณที่เราไปไง
ไม่นี่มันตัวมันดำแต่มันไม่ดำเลย แต่ตัวนี้เห็นไหมมันเหมือนกับว่า ตัวมันเมา
เดี๋ยวอย่าดังอย่าเพิ่ง
กินได้คงไม่เหลือขนาดนี้หรอกมั้ง
ก็หาทางไปอยู่เนี่ย ร้องไห้เพราะมองไม่เห็นทางเลย
น้องบอสเนี่ยดูสิหนูมองดิหนูอย่าเพิ่งร้องดิเนี่ยถ้าห่วงยางอยู่อย่างเงี้ยปลาไม่